มาค่ะวันนี้เรามาทำออเดิร์ฟเมืองกันแบบง่ายสุดนะคะโอเคเราเริ่มทำหมูก่อนหมักหมูให้เรียบร้อยนะคะเสร็จก็นำมาย่างในเตาอบไมโครเวฟแบบย่างนะ Haier XG ยี่สิบสาม นะคะตัวนี้เหมาะมากเหมาะจริงดีจริงนะคะแนะนำของต้องมีนะคะใช้ง่ายนะมีปุ่มปิดเปิดมี timer ให้ตั้งเวลาเรียบร้อยนะคะต่อมาเห็นไหมสวยงามไหมอ่ะย่างเสร็จจะสวยงามแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เราจะไปทำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะก็พริกหนุ่มก็ขึ้นส่วนผสมให้เรียบร้อยนำไปย่างใน Haier เหมือนเดิมนะคะพอสุกเสร็จเรียบร้อยก็ตำให้ละเอียดใส่ผงปรุงรสใส่น้ำปลาแค่นี้โขลกให้เข้ากันเสร็จก็เตรียมอุ่นแกงค่ะแกงฮังเลนะจ๊ะอุ่นไปเลยจ้าไมโครเวฟตัวเดิมนะก็จะได้ออเดิร์ฟเมืองเห็นไหมคือดีนะของมันต้องมีอยู่ที่บ้านนะจ๊ะอันนี้